นิทานเรื่องพระราชาของหอยทาก นานมาแล้ว มีกระต่ายตัวหนึ่ง บังเอิญกระโดดไปเหยียบโดนหอยทากที่กำลังคลานอย่างเชื่องช้าอยู่เข้า มันจึงรีบขอโทษหอยทาก แต่หอยทากก็ไม่ฟังเสียง พาลเอะอะโวยวาย หาว่ากระต่ายรังแกตน ถึงเจ้าจะเป็นสัตว์ใหญ่กว่าข้า แต่ก็ไม่ได้ทำให้ข้าต้องกลัวท่านหรอกนะ เพราะว่าข้ามีพระราชาคอยคุ้มครองอยู่ แหม พระราชาของเจ้าคงน่าเกรงขามมากสินะ ดูเจ้ามั่นใจเสียจริง กระต่ายพูด ใช่สิ เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปดูพระราชาของข้าให้เป็นบุญตาแล้วกัน ว่าแล้วหอยทากก็ค่อยๆ คืบคลานนำกระต่ายไปถึงยังอาณาจักรของหอยทาก พลางชี้ให้ดูพระราชาที่อยู่บนโขดหิน เมื่อกระต่ายมองเห็นพระราชาของหอยทาก แล้วก็นิ่งไปครู่หนึ่ง จากนั้นจึงเอ่ยถามหอยทากว่า เหตุใดพวกเจ้าจึงยกย่องผู้นั้นให้เป็นพระราชาของพวกเจ้าล่ะ เพราะเขามีฝีเท้าที่เร็วกว่าหอยทากอย่างพวกเรานะสิ หอยทากตอบอย่างภาคภูมิใจ และได้ยินดังนั้น กระต่ายก็ขอตัวกลับออกมา แล้วเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เพื่อนๆ สัตว์ฟังว่า พวกเจ้ารู้ไหม พระราชาของพวกหอยทากก็คือเต่านั่นเอง ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเต่าที่ใครๆ ต่างยกให้เป็นจอมอุกอาจ ได้เป็นพระราชาเพราะเดินเร็วกว่าหอยทากแค่นั้นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงจะมีดีน้อย แต่ก็อาจกลายเป็นผู้นำได้ ในกลุ่มที่มีดีน้อยกว่า